สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโทรจากศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย TTRS ค่ะ เป็นล่ามให้กับน้องบี้ขอเรียนสายคุณแม่นะคะ
นี่ใครโทรมาจากที่ไหนคะ
ค่ะ โทรจากศูนย์บริการล่ามภาษามือ TTRS ค่ะ
เอานี่มันเบอร์02อยู่ที่กรุงเทพไม่ใช่เหรอคะ น้องบี้เขาไปเรียนอยู่ที่โสตศึกษาอนุสารสุนทร ที่เชียงใหม่นี่คะ เขาไปทำอะไรอยู่ที่กรุงเทพคะ
ค่ะศูนย์บริการล่ามภาษามืออยู่ที่กรุงเทพค่ะ น้องใช้บริการผ่านล่ามนะคะ อยู่ที่ตู้ที่ติดตั้งที่โรงเรียนค่ะ โดยการคุยนะคะผ่านทางกล้องวิดีโอที่ติดตั้งอยู่ที่ตู้นั่นเองค่ะ ก็คือล่ามจะดูภาษามือของน้อง แล้วก็แปลให้กับทางผู้ปกครองฟังค่ะ
อ๋อ มีบริการแบบนี้ด้วยเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านสงสัยกันไหมคะว่า ลูกหลานของท่านใช้วิธีอะไรในการสื่อสารกับท่าน วันนี้เราจะมานำเสนอการทำงานของศูนย์ TTRS กันค่ะ ศูนย์ TTRS หรือศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย เป็นศูนย์บริการผ่านล่ามภาษามือ เพื่อเป็นตัวกลางในการเชื่อมการสื่อสาร ระหว่างผู้พิการทางการได้ยิน และผู้รับปลายทางหลากหลายบริการ เช่น ตู้ TTRS แอปพลิเคชัน TTRS Video แอปพลิเคชัน TTRS Live Chat และแอปพลิเคชัน TTRS Message ท่านจะเห็นเลขหมายโทรศัพท์ของศูนย์ TTRS ที่ติดต่อไปยังผู้รับปลายทางเป็นเลขหมาย 02 026 0001 ถึง 3 แต่โดยส่วนมากแล้วเด็กๆที่อยู่ตามโรงเรียน และไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ มักจะนิยมใช้บริการผ่านตู้ TTRS ซึ่งจะติดตั้งไว้ตามโรงเรียนโสตศึกษาทุกแห่ง สถานที่ราชการ ห้างสรรพสินค้า สถานีขนส่ง โรงพยาบาล และอื่นๆทั่วประเทศค่ะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนหูหนวกและคนในครอบครัวให้เข้าใจซึ่งกันและกัน TTRS จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยถ่ายทอดข้อมูลการสื่อสาร ระหว่างคนหูหนวกและคนในครอบครัวได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพราะเราบริการด้วยใจเพื่อเชื่อมต่อสังคมอย่างเท่าเทียม